กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณ จากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่พี่แม่แม่จ๋าพี่พี่แม่แม่ใครได้เฮขนมไทยบ้างคะ ขนมไทยมาทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับหน้าบ้านเราก็มาทั้งสามโต๊ะ นะคะพี่น้องจ๋าโพดโพ บุงโมสมโอ โพดโพสมโอบุงโมบักแตงนะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะก็ให้เข้านะคะ ให้เข้าอยู่นะคะ ศูนย์เก้าหกศูนย์นะคะ ได้เฮเหมือนกันเนาะพี่น้องเมื่อวาน ทั้งธกสนะคะธกสก็ได้เฮทั้งบนทั้งล่างนะคะ เหมือนกันนะคะสำหรับเมื่อวาน โอ้โห นะคะ เฮกันทั้งวันเลยนะคะเมื่อวานก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะที่ได้แนวทางไปเนาะน้องสาวโซก็ทำเต็มที่นะคะ สำหรับในบ้านนะคะสำหรับในบ้านเนาะน้องสาวโซก็ อีก สองสาม วันนะคะจะลงสำหรับในบ้านนะคะ สำหรับใบน้อยนะคะก็จะเป็น เม็ดเดียวเนาะใบน้อยนะคะ ก็จะเป็น หกเก้า เก้าหกนะคะบวกลบคูณหารเท่ากับสิบแปดนะคะ จดตามนะคะนะ <laughs> จดตามนะ เหมือนบอกนักเรียนเลยนะคะพี่น้อง ศูนย์ สองนะคะบวกลบคูณหารนะก็จะเป็น ห้าสิบสองนะคะ เจ็ดสามนะคะบวกลบคูณหารก็จะเป็น ยี่สิบหกนะคะ ห้าหนึ่งนะคะบวกลบคูณหารนะคะเท่ากับ สิบหกนะคะ จะเขียนเป็นเลขอีกอย่างเนาะสิบหกนะคะ สำหรับเม็ดเดียวของน้องสาวโซ่เนาะสำหรับรอบก่อนนะคะ ก็พาพี่ๆนะคะ พาพี่ๆสรุปเนาะงวดก่อนเงินหลายโพดโพบงบกแต่ ใบน้อยไม่ได้สรุปนะลืม ลืมสรุปใบน้อยแล้วนะคะให้แนวทางไปแล้ว ให้แนวทางไปแล้วก็สรุปไม่ได้นะพี่น้องเดี๋ยวจะงง เดี๋ยวจะงงกันใหญ่เลยเนาะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ น้องสาวโซ่ให้เด่นไปที่ สอง เก้า หกนะคะ แต่ยังมีอีกตัวหนึ่งนะศูนย์ก็เด่นอยู่นะคะ เอาศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งแล้วกัน รอบนี้ตัวเลือกเยอะเลยทีเดียว นะคะตัวเลือกเยอะเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาลูดนะคะ ตอนแรกนะน้องสาวจะเอา น้องสาวโซ่จะเอา จะเอาสองนะพี่น้องแต่ว่า แต่เราก็เขียนสองไปแล้วนะคะ รูดศูนย์แล้วกันนะคะเปลี่ยนใจ ถ้าไม่มาก็ตัดออกจากกองมรดกนะคะน้องสาวโซ่วิ่งหนีก่อนนะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบเนาะก็จะเป็น ศูนย์หกหกศูนย์นะคะ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์อีกศูนย์หนึ่งนะคะก็จะเป็น ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่ด้วยเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า